ป่ากว้างใหญ่ ในถิ่นฐาน แดนโบราณ ควรเชิดชู วัดนี้ป่าประดู่มีผู้รู้เป็นตำนาน ป่ากว้างใหญ่ ในถิ่นฐานแดนโบราณควรเชิดชู วัดนี้ป่าประดู่มีผู้รู้เป็นตำนาน วัดป่าประดู่เมืองระยองคือแดนทองในโบราณสมัยอยุธยา มาก่อนการมีตำนานสืบสานมา เป็นวัดร้างคราก่อนมาอยู่ในดงป่าประดูกว้างใหญ่ ต่อมามีพระภิกษุเข้าไปปฏิบัติกรรมฐานใน ดินแดนนี้นา มีชื่อนามพระอุปชาเทียนได้มาแวะเวียนบำเพ็ญศีลภาวนา ญาติโยมเลื่อมใส รวมใจศรัทธาแผ่วทางแนวป่าสร้างกุฏิถวาย รวมใจฟื้นฟูบูรณะขึ้นมา แล้วตั้งนามว่าวัดป่าเลไล สืบกาลนานมา จึงเปลี่ยนชื่อใหม่วัดป่าประดู่นั้นไซ ในปัจจุบัน วัดป่าประดู่มีเจ้าอาวาสหมุนเวียนบุรพาจารย์ผัดเปลี่ยนเวียนมาต่อกันองค์หนึ่งนั้นนาพระอุปชาเทียนท่านปฐมเจ้าอาวาสนั้นสร้างสรรค์ สืบสาย องค์สองพระอธิการเหลือองค์สามพระประหลาดทัตสี่พระครูสมุทรสมานคุณสืบสายหรือหลวงพ่อแย้วอดีตเจ้าคณะเมืองก่อนใน ญาติโยมเลื่อมใส รวมใจบูชา องค์ที่ห้าพระครูสมุทรสมานคุณหรือหลวงพ่อแอวอินทสุวรรณโนนันนา อดีตเจ้าคณะจังหวัดระยองก่อนมาพี่น้องศรัทธาบูชามิขาด องค์ที่หกพระเหลงธรรมเทโรสืบสานนานโครักษาการแทนเจ้าอาวาสองค์เจ็ดพระราชอริยคุณาทานหรือเจ้าคุณลำมหาสุวรรณโนสืบสานต่องานวัดวา องค์ที่แปดพระเทพคุณาทานเจ้าอาวาสสืบสานต่องานนานมา หรือเรียกเจ้าคุณอภัยอภโยนันนา อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัด ระยอง องค์ที่เก้าพระครูโสภิตปัญญากรหรืออาจารย์ชาวลิตชตังกโรสืบครองรองเจ้าคณะอำเภอเมืองจังหวัดระยองพัฒนาเรื่องรองในปัจจุบัน เป็นตำนานสืบสานคงอยู่วัดป่าประดู่จวบจนทุกวันญาติโยมศรัทธาท่าประดู่ผูกพันพระเนรร่วมกันสืบสานนาน มา